กำนันวัยเฉียดดึกบุคลิกสง่าสมเป็นกำนันเห็นท่าไม่ดี รีบเดินทางมาดูแลประชาชนในหมู่บ้านโนนเชือกโดยด่วน กำนันไม่เชื่อว่าผีปอบมีจริงแต่เชื่อผีมีอยู่ในโลก ในฐานะผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ปวงประชาในท้องถิ่น จะรอช้าอยู่ไม่ได้ ผีหรือคน ถ้ามาร้ายเอะอะอาละวาดต้องปราบให้สิ้นซาก เมื่อมาถึงบ้านโนนเชือกรู้ข่าวว่ามีปอบเข้าสิงหญิงชรา นามว่ายายดี ก็รุดไปดูเหตุการณ์ยังบ้านยายดีในเดี๋ยวนั้น ตอนไปถึงมีคนเชิญหมอผีมาทำพิธีขับไล่ผีปอบออกจากร่างยายดีแล้ว แกกำลังนั่งหน้าตาตื่นอยู่ในวงล้อมของชาวบ้าน ที่แห่มาดูการไล่ผี กำนันจึงเข้าไปถามแกตรงๆ
เกิดอะไรขึ้น มีผีมาเข้าสิงตอนไหน รู้ได้ยังไงว่าเป็นผีปอบ